กราบสวัสดีครับคุณแม่หนอครับผม
ครับสวัสดีครับแม่หนอ
สวัสดีค่ะแม่
กราบสวัสดีครับ
ครับ
หนอสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับแม่หนอพอ
ถ้า
แม่
เทือง
บอกตามตรงขันมาเขตนี่พอเที่ยงก็เป็นคลิปใหม่เบิดสุกคลิปแล้วครับผมเพราะ
หนอแม่หนอ
ครับ
ว่ามีแต่บ่าวแอมมาเอาแต่กี้
ครับ
บ่าวแอมมันจะมาเรื่อยครับผมแต่กี้ก็ว่าเลขเขาดีดีว่าซั่น
แมนครับ
มื้อนี้ก็มาเจอกับแม่หนอนะครับผมเนาะเพิ่นมีความฝันพอเที่ยงก็จะเอาตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องไว้เป็นแนวทางเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2567ครับผม
ครับ
ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่าเหาขึ้นหัว
เหาขึ้นหัว
แม่น
เฮา
เหาขึ้นหัวเต็มหัวหวีออก มันสิตัวใหญ่ๆฝันน่ะ
อืม
เฮาหลานที่นั่นนอนน้ำหลานบ่
บ่หลานก็บ่นอนนำ หลานผู้ชายบ่มีเหา
โอ้หลาน
ครับ
เพราะมันตัดผมสั้น
ผู้ชาย เอาว่ามีหลานแม่ยิ่งโถแม่
หลานผู้หญิงก็มีเขาบ่นอนนำนอนนำแม่มัน
อ๋อ
อืม
เอาก็นอนไผนอนมันนั่นนี่เป็นความฝันเนาะแม่เนาะเป็นไงมันฝัน
จ้า จ้า
ครับ
ฝันว่าเฮาขึ้นหัว
แม่น
หลายบ่แม่
หลาย
หลายแห้ง
ก็หลายแรงหวีออกหวีไปนำเด็ดไปนำโอ๊ยเหามาไสขึ้นหัวกูนี่ก็จ่ม
นอนอยู่บ้านหลังนี้บ่แม่
แม่นนอนอยู่นี่ล่ะ
บ้านเลขที่หลายบ่ได้แม่
73
บ้านเลขที่73เอาสิแปลจังได๋บ่าวแอม
มัน คันถาเหานี่ หัวห้าหัวหกแล้วครับพ่อเทือง
เฮาก็หากับหกคือกันได้เฮาเนาะ
ครับเหากับห้ากับหก แต่คันถาฝันแนวนี้เลขมันสิออก50เด้ครับพ่อเทือง
เอาเป็นหยังคือว่าจังซั่น
คันถาฝันว่าเหาขึ้นหัวนี่มีคนฝันแม่นครับ FC นี่ล่ะ คันถาว่าฝันว่าเหาขึ้นหัวนี่ซื้อเอาเลย 5005ครับออกตลอดว่าซั่น
เพิ่นว่า เอาสิถามส่วนตัวแม่น้อเด้อันคิดว่าน่าจะเป็นตัวใดครับคันฝันแนวนี้
5665นี่แหละ
โอ้แม่เนี่ยสิฝันว่าหาหกหามันฝันตัวเก่าอยู่แต่ว่าจะว่าได้ละตัวเก่า 62มันก็เอามาออกอีกก็ได้
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> ว่าแต่ตัวเก่าตัวเก่าได้62ก็ออก
คิดว่าเนาะ
ครับ
โอ้คันส่วนตัวแม่นี่คิดว่าน่าจะเป็น 5665
แม่น
ครับ
เป็นหยังจะว่า5665แม่
มันก็เหาเหานี่ก็สิเป็นหก
หัวเป็นหาจังซี่บ่แม่
หัวก็สิเป็นห้าตั่ว
ครับ
มันก็แปลได้6กับ5คือว่านั่นล่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าบางคนเพิ่นเคยฝันแม่นบ่บ่าวแอมเคยฝันว่าเขาขึ้นหัวนี่ซื้อเลย50เพิ่นว่าบ่
ครับ 50หัวก็วงกลมๆเพิ่นว่า
โอ้
<laughs>
<laughs> เออเนาะ
ก็ใส่50 60ก็ได้ครับ
อืม
50กับ60ครับ
ก็คือหัวกลมๆเฮาหาเฮาหก
ติดไว้นำแน่ครับ ครับ ครับ
หัวห้าหัวหกก็
อายุคุณแม่เท่าไรล่ะครับบาดนี้จักปีล่ะครับ แม่หนอครับ
56
แน
อายุแน่ตัวเดียวกันอีก
่
ครับ
อายุ56เป๊ะเลย
ครับ
คุณแม่เคยฝันในลักษณะนี้บ่แม่
บ่ฝันเหาขึ้นหัวจักเทื่อ
ส่วนมากที่แม่ฝันแล้วมันคิวๆได้เลขที่ตัวแม่นๆนั่นมันฝันว่าลักษณะใดแม่ ที่แม่ฝัน
ฝันเห็นรถคันเก่าไปซั้นแหล้ว
อ๋อ
ฝันเห็นรถคันเก่าตอนนั้นก็ออกทะเบียนเนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่น
โอ
ฝันว่ารถ้ตำประตูบ้านนี่ครับข้างหลังนี่
เออ ก็ฝันว่ารถแล่นเข้าบ้าน
ก็ออกทะเบียนรถเลย
ออกทะเบียนรถเลยครับ
ก็แสดงว่าเป็นคนหนึ่งฝันแม่นอยู่ตัว
รถคันเก่า ครับ
ก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นในแนวลักษณะแนวนี้เพราะว่าฝันเห็นรถตามบ้านก็ยังได้ทะเบียนรถ
คุณแม่หนอครับ
งวดนี้
พ่อเทือง เอาเลขสามตัวกับแม่หนอของเฮาครับ ตัวไหนครับงวดนี้
จักสิเอาตัวใดสามตัวบ่รู้
เอาตัวใดใส่แม่
สิเอาตัวใดใส่บ่
ตัวเลขที่แม่ชื่นชอบบ่มีบ่
บ่
เอา
บ่มีก็ซ้ำนี่แหล้ว
ครับ
อืม
สองตัวมันถือกัน ได้เงินบ่น้อยคือกันละ
ครับ คุณแม่เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงครับเนาะ
โอ
จ้า
ขอให้มีโชค้ใหญ่ครับพอสิได้ ซอยคุณแม่เพิ่นฟอกไตครับพ่อเทือง
โอ้
ครับ
สาธุ <chuckles>
นี่ก็ยังไคมาได้เจอเพิ่นโอกาสเพิ่นบ่ได้ไปฟอก
อืม
ครับปกติมาบ่ค่อยเห็น
มื้อ อื่นนี่ติไป
มื้ออื่นไปฟอก
จักมื้อแม่ไปครั้งหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อ
เอาทีหนึ่งสามเทื่อโอ
แม่น
้
ครับ
เนาะ เอานะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็ยังคุณแม่เนาะแปลให้ละครับ
FC เบิ่งนะคะ
56แต่ว่าบ่าวแอมว่าเคยมีคนฝันแนวนี้ลักษณะนี้
ครับ
ว่าหัวมันก็เป็นเลขศูนย์ว่าสั่นกลมๆ
ครับผม
หัวห้าหัวหกก็เลยใส่ให้เป็น506
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่หนอครับ FC 5060ล่ะครับ FC เนาะหรือว่า5665ครับก็กันไว้นำจักหน่อยครับ5060ครับ FC 5665ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เนาะเนาะครับเนาะคันถ้าฝันว่าเฮาขึ้นหัวนี่ บ่าวแอมว่ามักสิมา50ครับ FC กันไว้60คันถ้าเอาตามแม่เนาะมาคันถ้าเอาตามแม่เนาะว่านี่ก็คือ56ครับ แนวทางดีๆครับงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2567นี่ครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่ของเฮาครับ FC มื้อนี้ครับ FC อย่าเพิ่งไปไสเด้อครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ